สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Viewfinder Review นะครับดำเนินรายการโดยผมจีน Viewfinder นะครับและสำหรับคลิปนี้เราจะมาว่ากันถึงหนังที่ผมไม่ได้ไปดูในโรงครับ ตอนเข้าฉายอยากดูแต่ไม่มีโอกาส วันนี้มาเข้าสตรีมมิ่งแล้วเราจะมาพูดถึง The Substance ไปพร้อมๆกันนะครับ เข้าใจว่าใครที่ฟังคลิปนี้อยู่น่าจะดูหนังแล้วถูกไหมดังนั้น spoil เลยนะ <laughs> ดีไหมเอาแบบว่า spoiler alert กันไว้ก่อนแล้วกันเเผื่อว่ามันจะมีตรงไหนที่เปิดเผยเนื้อหาสำคัญของหนังเรื่อง The Substance นะครับ ดังนั้นใครจะฟังคลิปนี้เนี่ย เอาเป็นว่าไปดูหนังให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยมาฟังกันแล้วกัน ส่วนใครที่เข้ามาเพราะว่าอยากจะมาฟังรีวิวก่อน จะได้รู้ว่าควรจะไปดูไหม เดี๋ยวนี้เขาจะไม่ใช้คำว่าควรจะเสียเงินไปดูไหมด้วยซ้ำไปนะ คือควรจะเสียเงินไปดูไหมเนี่ยมันเป็นยุคก่อน เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าควรจะเสียเวลาไปดูไหมโอ้โหจริงๆ ไม่ควรใช้คำถามนี้กับ The Substance เลยนะครับ ไม่มีทางเสียเวลาเลยสิ้นเชิง คือจริงๆบอกตรงนี้เลยก็ได้ว่าไปดูเถอะไปดูเลย ไม่มีอะไรต้องกังวล สนุกแน่นอน ได้อะไรแน่นอน ดีแน่นอน สมบูรณ์แบบแน่นอนนะครับ ให้ไปก่อนเลยก็ได้ ผมให้ได้แปดเต็มสิบเลย ไม่มีอะไรมีปัญหากับมันเลย สนุกมาก ดังนั้นใครอยากจะมาดูคลิปเพื่อตัดสินใจ เพื่อที่จะไปดูเนี่ย ถ้าเอาแค่ตรงนี้เนี่ยไม่มี spoil ครับ หยุดแล้วไปดูได้เลย <laughs> หลังจากนี้ไปไม่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นแล้วนะ อ่ะเราไปว่ากันเลยเกี่ยวกับเรื่องราวของ The Substance ครับ ผมเองเนี่ยอย่างที่บอกครับ ผมดู The Substance ช้ากว่าชาวบ้าน ดังนั้นผมค่อนข้างจะโดน จะใช้คำว่า spoil ก็ไม่ถูกนะ ใช้คำว่ามีโอกาสได้พบเห็นเนื้อหาของหนังเรื่องนี้ เยอะเหลือเกิน ผมว่าผมน่าจะรู้ว่ามันจะพูดเรื่องอะไร แล้วหนังมันจะไปลงตรงไหนเนี่ย ก่อนที่จะไปดูเข้าใจว่าน่าจะเกิน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ คือรู้ว่าเดมี่มัวร์กับมาร์กาเร็ตควารีเล่นเป็นตัวละคร เป็นตัวละครตัวเดียวกันนะพล็อตคือตัวละครของเดมี่มัวร์ชื่อว่าคุณอลิซาเบธสปาร์เกิลเป็นดารารุ่นเก่าที่ณวันนี้โรยราแล้ว และก็ไม่ภูมิใจในสังขารของตัวเอง จึงไปตามหาไม่ใช่เรียกตามหาสิ จึงไปเจอยาอะไรบางอย่างที่ฉีดเข้าไป แล้วในตัวอย่างทำให้เราเห็นว่าเหมือนเธอจะสาวขึ้น อยู่ๆก็เป็นสาวขึ้น แต่ว่าอีกในหนึ่งก็เหมือนแยกตัวออกมาเอออันนี้ในตัวอย่างไม่เคลียร์ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ฉีดยาเข้าไปแล้วน้องมาร์กาเร็ตควารีโผล่มา วันชื่นคืนสุขในช่วงเวลาที่เธอประสบความสำเร็จโด่งดัง และเป็นที่จับตามองของคนทั่วโลกคือมองเธอเป็นสายตาเดียวกันเนี่ย มันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่เราเห็นในตัวอย่างครับ ตัวสาวชีวิตไปได้ดี แต่ตัวแก่ไม่ค่อยดี แต่มันขัดแย้งกันประเด็นไหน อันนี้ไม่รู้รู้อีกอย่างหนึ่งคือสุดท้ายหนังมันไปลงเอยตรงที่มีความเป็นตัวประหลาดเกิดขึ้นครับ แล้วก็มีการข่มขู่กันเอาไว้เยอะมากสำหรับคนที่ไปดูแล้ว ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ จนดูจบแล้วยังไม่เข้าใจเลย คนที่เขาไปดูมาก่อนหน้านี้ที่ไปดูในโรงมาแล้วชอบมาบอกว่าอย่าดูก่อนนอนนะ ติดตานะเออระวังนะมันจะแย่อย่างนั้นอย่างนี้บอกได้เลยครับไม่ขนาดนั้นนะเราผ่านหนังผมว่าไอ้ลองของนี่จะหนักสักกว่าอันนี้ประมาณนึงผมว่าไอ้ความเลือดสาดที่เกิดขึ้นกับไอ้ความแหวะสยองของมันอ่ะมันดูออกแฟนตาซีแฟนตาซีด้วยซ้ำไปคือถ้ามันดูจริงมากๆเหมือนตอนเราดูลองของอย่างเงี้ยผมยกตัวอย่างลองของแล้วกันนะเดี๋ยวยกตัวอย่างพนอเดี๋ยวคนจะมาค่อนขอดอย่างนั้นอย่างนี้คือถ้าเราเทียบกับลองของลองของมันดูจริงมากนะครับเมื่อมันดูจริงมากมันก็ดูแบบดูเจ็บไปกับตัวละครอ่ะแต่ Substance มันไม่ได้ดูจริงขนาดนั้นนะคือมันทำดีนะแต่มันดูแบบโอ้โหมึงไปขนาดนี้เลยเหรอมันดูแฟนตาซีพอสมควรนะครับไอ้ช่วงที่มันช่วงที่มันเลยเถิดแล้วมันเลือดสาดมากๆอ่ะผมไม่ได้รู้สึกกับเลือดสาดนั้นสักเท่าไหร่ดังนั้นผมเห็นต่างกับคนที่เขาไปดูในโรงมานิดหน่อยนะว่าหนังไม่ได้ชวนแหวะขนาดนั้นแต่ก็ทำหน้าที่ในฐานะหนังประเภท body horror ได้ดีแหมอย่าเรียกดีพอสมควรได้ดีมากเลยก่อนจะได้ดูหนังเนี่ยผมพบว่างานของผู้กำกับหญิงคนนี้เนี่ยผมไม่อ่านชื่อเธอแล้วกันนะครับเธอเป็นฝรั่งเศสชื่ออ่านยากมากอ่านแล้วเดี๋ยวผิดผิดเดี๋ยวก็จะมีคนไม่สนใจเนื้อหาละมัวแต่จะคอมเมนต์ว่ามันควรจะอ่านว่าอะไรซึ่งชื่อฝรั่งเศสอ่านไม่ออกรู้ว่าเธอเคยกำกับหนังที่เอ้าเคยดูนี่ว่าดูใน Netflix แล้วผมว่าตอนที่มันฉายใน Netflix นะหลายคนก็ดูพร้อมกันแล้วเป็นอารมณ์หนังที่จริงๆก็ไม่ได้ใกล้กับ The Substance นะครับหมายถึงเนื้อหาเนื้อเรื่องที่เขาพูดถึงนะแต่ความเป็นหนังผู้หญิงอ่ะเออมันมีความมันมีความนั้นอยู่เพราะว่าตัวของผู้กำกับหนังเรื่อง The Substance เนี่ยเธอกำกับเรื่องนี้มาก่อนครับ Revenge Revenge ที่เป็นไอมหาเศรษฐีพากิ๊กนั่งเฮลิคอปเตอร์มาแล้วก็มาที่บ้านพักตากอากาศแล้วก็มีอะไรกันแล้วก็มีเพื่อนมาเพื่อนก็จะไปขืนอีน้องนี่น้องนี่ก็เลยบอกว่าไม่ยอมไปส่งกูเดี๋ยวนี้ไม่ไปส่งกูนะกูจะแฉมึงให้เมียฟังให้หมดเลยอีกก็เลยโดนไล่ฆ่านะครับเนื้อเรื่องมีแค่นั้นเลยแล้วน้องก็ตามชื่อเรื่องนะครับ Revenge อีสาวที่ใส่กางเกงในตัวเดียวแล้วใส่เสื้อกล้ามแล้วแบกปืนเลือดเต็มตัววิ่งหนีผู้ชายสามคนไล่ฆ่าก็ฆ่ากันไปฆ่ากันมาอยู่อย่างนั้นทั้งเรื่องพอบอกแบบนี้แล้วผมว่ามันดูมีความนั้นอยู่นะ Substance อ่ะเออมันดูเออมันดูเชื่อมโยงว่ามันมาจากงานของผู้กำกับคนเดียวกันผู้ผู้หญิงนั่นแหละกำกับอ่ะเข้าใจได้ผู้หญิงกำกับแล้วเล่าเรื่องราวของตัวละครเอกที่เป็นผู้หญิงอุ้ยเขาต้องเข้าใจกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วแต่ในอีกมุมหนึ่งโอ้โหเจ๊ผู้กำกับฝรั่งเศสคนนี้ก็โหดเหมือนกันนะทำแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนี่เลือดสาดทั้งนั้นเลยกลับไปที่ The Substance ส่วนตัวเนี่ยผมเองผมรู้สึกสนใจ The Substance ไม่ได้เป็นมิติของนักแสดงแบบเดมี่มัวร์กลับมาทวงบัลลังก์มีความสามารถในการแสดงมาโชว์ในเรื่องนี้แล้วเธอได้รางวัลมากมายโอเคน่าสนใจใช่แต่สำหรับผมอันนั้นไม่ใช่จุดขายฮะ Margaret Qualley ใช่ไหม Margaret Qualley เราเห็นเธอมาจากเรื่องต่างๆนานามากมายอย่างน้อยๆเราก็จำเธอได้จาก Once Upon a Time in Hollywood ซึ่งเธอก็น่าสนใจนะครับสวยมากประเด็นที่ผมสนใจที่สุดก็ไม่ใช่เรื่องของ Margaret Qualley อยู่ดีผมสนใจเรื่องนี้ครับผมดูหนังไอ้แบบนี้นะแล้วผมชอบประเด็นแบบนี้มากเลยประเด็นแบบยาวิเศษที่ในชีวิตจริงเราไม่มีนะครับใช่ไหม The Substance พูดเรื่องนั้นเลย วัยเรื่องวัยกับเรื่องสังขารเป็นเรื่องแบบโหธรรมะมาก ไม่มีใครขืนมันได้ รวยขนาดไหนก็ฝืนสังขารไม่ได้ ยังไงก็ต้องแก่ แต่อยู่ๆมียาวิเศษขึ้นมาขวดนึงอะแล้วฉีดแล้วกลับไปสู่วันที่รุ่งเรืองที่สุดของตัวเองได้เนี่ย ฉีดไปแล้วมันเหมือนน่าจะดีนะโอ้แต่ทำไมพอลงท้ายมันไม่ดีขนาดนั้นวะเนี่ยเฮ้ยมันน่าสนใจ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีหนังอีกเรื่องหนึ่งที่ก็พูดเรื่องยาวิเศษแบบนี้เหมือนกัน อันนั้นเนี่ยจริงๆตรงใจตัวยานะไม่ใช่หนังนะ ตัวยาที่ปรากฏในหนังอ่ะอู้ตรงใจกว่า Substance อีก Substance ไม่มีความอยากไม่ไม่เห็นเห็นในเรื่องแล้วไม่รู้จะมาทำอะไรฮะฉีดไหมไม่ฉีดอ่ะฉีดไปไม่รู้กลัวเจ็บด้วย มีอะไรก็ไม่รู้แหวกออกมาจากข้างหลัง ยาที่อยากได้แบบนี้มากกว่าฮะผมอยากได้ Limitless เนี่ย <laughs> ยาเปิดศักยภาพสมองคือกินเข้าไปไม่มีตันน่ะโอ้โหสายครีเอทีฟเอาร้องหากันเป็นแถบเลยครับ ตอนนั้นแบรดลีย์คูเปอร์แสดงนำและมีโรเบิร์ตเดเนโรด้วย แกเป็นนักเขียน แล้วแกก็ตันนะโอ้โหแบรดลีย์คูเปอร์เล่นเป็นนักเขียนที่ตันเก่งมากเลย มันดูตันตันนะครับ มันดูคิดงานไม่ออกเขียนอะไรก็เขียนออกมาไม่ได้เรื่องอย่างเงี้ยพอได้ยาไอ้ Limitless เข้าไปเนี่ย Limitless ก็คือยาไร้ขีดจำกัด โอ้โหชั่วข้ามฉากน่ะพอกินยาเข้าไปนะมันก็เป็น montage ฟุบฟุบฟุบตัดไปอีกทีรับรางวัลน่ะรางวัลทางด้านงานเขียนน่ะแสดงว่าปลดล็อกศักยภาพสมองได้เต็มที่จริงๆเออพล็อตแบบนี้เป็นพล็อตที่น่าสนใจ เราอยากรู้ว่าอลิซาเบธสปาร์เกิลฉีด Substance สีเขียวนั้นเข้าไป แล้วพอเธอกลายเป็นตัวสาวเนี่ย มันจะนำไปสู่หายนะได้ยังไง คือเรารู้อยู่แล้วยังไงหายนะแน่นอน เพราะว่าที่โปรโมทมาเนี่ยกับรูปที่เราเห็นตัวของเดมี่มัวร์นอนหันหลังอยู่แล้วมีรอยเย็บที่กระดูกสันหลังเนี่ย เรารู้ครับว่าแม่งไม่ดีหรอก คือสุดท้ายเรื่องนี้ลงเอยเขาเรียกว่าศพไม่สวยจบไม่สวยแน่นอน แต่มันจะพาไปถึงตรงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะมันเกิดอะไรขึ้น นั่นคือจุดที่น่าสนใจมากครับ พอได้ลองดูเนี่ยเราเห็นตั้งแต่ฉากแรกเลยนะ ว่า The Substance เนี่ยมีทรงของความเป็น ผมว่าส่วนผสมนี้ยากมาก และเป็นส่วนผสมที่หนังนักทำหนังหลายคนอยากทำไม่ใช่แต่นักทำหนังหรอกคนที่ทำงานศิลปะศิลปะจำนวนมากอะ่ะโดยเฉพาะศิลปะที่เป็นแบบแบบ mass media เนี่ยต้องให้คนจำนวนมากได้ดูอะงานที่เชิดชูความเป็นศิลปะของตัวเอง ในทางเดียวกันก็ในทางกลับกันก็สามารถทำงานทางด้านการตลาดได้อย่างเต็มที่ด้วยเนี่ยคือทั้ง art ทั้งขายดีเนี่ยหรือทั้ง art ทั้งดูสนุกเนี่ยโโจทย์นี้ยากมากนะครับ เหมือนเพลงที่ทั้งป๊อปแล้วก็เจ๋งด้วยเนี่ยโอ้ไม่ยากไม่ง่ายนะ หลายเพลงทำให้มันป๊อปเกินไปก็โอ้โหไม่ห่วยมากเลย หรือในขณะที่บางฝั่งก็โอ้เพลงดีจังเลยแต่ยากยากเนาะมันจะเข้าถึงคนกลุ่มมากไหมเนี่ยไม่ได้ฮะหนังก็ไม่ง่ายนะ หนังไป mass เกินก็จะไม่ได้บอกเขาไม่มีคุณค่านะ แต่ว่าความเป็นศิลปะภาพยนตร์มันก็จะไม่สูงเท่าไหร่ถูกไหมครับอู้แต่ The Substance ทำเรื่องนี้ได้ลงตัวมากครับ แล้วเราเห็นและสัมผัสได้ ถึงเรื่องของศาสตร์ทางด้านภาพที่เขาใช้งานน่ะแล้วความเป็นศิลปะภาพยนตร์น่ะความเป็น cinematography เนี่ยโอ้มันเต็มเปี่ยมเลยครับเรียกว่าถ้าคุณเรียนสายภาพยนตร์น่ะเป็นเด็กฟิล์มเป็นสายตีความอยากจะดูหนังแล้วแบบจะหาสัญลักษณ์อ้างอิงหมายความว่ายังไงไม่ต้องมีการพูดแค่มีภาพก็ตีความหมายได้ต่างๆนานาเนี่ย The Substance มีอะไรแบบนั้นให้เพียบเลยครับผมว่าผู้กำกับคนนี้ทำงานกับ The Substance ในเชิงศิลปะภาพยนตร์แบบนี้เนี่ยได้ดีพอๆกับที่บองจุนโฮทำ Parasite หลายเรื่องอ่ะเขาทำงานมาเป็นแบบเป็น fine art มากเลยนะเป็นแบบภาพยนตร์ทางศิลปะมากเลยมีความเป็นภาพยนตร์สูงมากแต่มันไม่เข้าถึงความเป็นคนดูในฐานะคนดูหนังเพื่อความบันเทิงนะครับพูดแบบให้มันไม่งงก็คือมันดูแล้วมัน art art แต่ไม่สนุกเออมันไม่สนุกแล้ว art แล้วมันสนุกได้ด้วยทำได้ไหมได้แต่ไม่ง่ายเรื่องนี้ทำได้ครับแล้วสัญลักษณ์ในแต่ละฉากที่เขาใส่มาแล้วเขาไม่ค่อยพูดเนาะพอหนังมันเงียบๆแล้วก็เป็นภาพดำเนินไปแล้วก็ให้เราตีความเป็นฉากเดมี่มัวร์ทาปากแล้วเดี๋ยวลบเดี๋ยวเดินออกไปเห็นรูปตัวเองกลับมาลบเนี่ยอะไรแบบเนี้ยเขาทำตลอดทั้งเรื่องแล้วมันได้ผลทั้งทางด้านอารมณ์มีช่องว่างให้เราในฐานะคนดูได้คิดได้เคี้ยวเองบ้างอย่างเงี้ยเขาทำออกมาได้ลงตัวมากๆครับแล้วอย่างที่ผมบอกครับว่าเขาทำแบบนั้นตั้งแต่ตั้งแต่ฉากแรกอะไอ้ดวงดาวบนพื้นอันนั้นน่ะนั่นอัศจรรย์มากนะครับเป็นสิ่งที่เจ๋งมากๆของหนังเรื่องนี้กับการเปิดด้วยช็อตนั้นน่ะช็อตที่เราเห็นพื้นปูนอยู่แล้วก็มีคนเอาปูนมาเทแล้วเอาดาวมาประกบแล้วก็ใส่ชื่ออลิซาเบธเอ่ออลิซาเบธสปาร์เกิลทำให้เราเห็นว่าโอ้นั่นคือวันรุ่งเรืองของเธอแล้วมีขามายืนถ่ายรูปด้วยจนหลังจากนั้นก็กลายเป็นไม่มีคนสนใจไม่มีใครกวาดถูเริ่มแตกเริ่มร้าวมีคนเดินผ่านแล้วเหยียบแล้วก็มีเสียงบอกว่าใครเนี่ยอลิซาเบธสปาร์เกิลสปาร์เกิลนี่ใครนะอ๋อดาราเก่าไงแก่แล้วเดี๋ยวนี้อะไรแบบนั้นน่ะพอเขาใส่แบบนี้ลงไปในหนังอุ้ยมันมันได้กลิ่นตั้งแต่ฉากแรกนะครับว่าเอ้ยนอกจากไอ้ที่เราเห็นเขาโปรโมทว่ามันจะสยองนะมันมีของด้วยเออมันมีของด้วยแล้วมันก็มีอะไรแบบนั้นให้เราได้แบบสำหรับพวกดูหนังแบบชอบดูหนังมากๆเนี่ยมันก็มีอะไรแบบนั้นให้ดูตลอดเวลาครับมีทั้ง reference ของหนังเรื่องอื่นมีพรมที่อยู่บนพื้นที่เอ๊ะมันทำ The Shining ทำไมอ่ะแล้วก็เราก็ไม่ทันดูหนังเลยนะฮะก็มัวแต่คิดว่ามันจะไปเชื่อมกับ The Shining ตรงไหนนะมันมีความตรงไหน <laughs> แต่เออมันมันมันสามารถใส่อะไรแบบนี้เอาไว้ได้ตลอดทั้งเรื่องครับในขณะเดียวกันตัวเรื่องราวที่เขาเล่าอยู่กับความเป็น body horror ในแบบสยองขวัญเนี่ยก็ไม่ได้ทิ้งแล้วมันก็ทำงานได้ค่อนข้างดี ผมว่าอันหนึ่งที่ผู้กำกับแล้วก็คนเขียนเขียนเรื่อง The Substance ออกมาได้น่าสนใจมากๆเนี่ยก็คือการวางเงื่อนไขของไอสารที่ฉีดเข้าไปในตัวนะครับเพราะว่าตัวเรื่องเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกเราอะเนาะว่าอลิซาเบธสปาร์เกิลเนี่ยเธอไปเอาไอ้เขียวๆเนี่ยมาจากไหนเธอแค่ไปเจอผู้ชายคนนึงมีการติดต่อกันแล้วสุดท้ายก็ได้หมายเลขห้าศูนย์สามมานะครับแล้วก็ไปเอาของที่ล็อกเกอร์เวลาจะโทรคุยก็บอกว่าฮัลโหลฉันห้าศูนย์สามนะ เออมีปัญหาน่ะอีตัวสาวไม่ยอมนอนเออกูจะตายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุยกันได้แล้วก็มีการแบบว่ามี service นิดหน่อยนะฮะแต่เหนือสิ่งอื่นใดเงื่อนไขของการใช้สารเนี่ยอันนี้เนี่ยที่มันจะนำมาเขาเรียกเป็นเงื่อนไขที่จะนำมาสู่การแหกเงื่อนไขและนำไปสู่หายนะเนี่ยผมว่าเข้าท่าเพราะว่าเขาไม่ได้อธิบายเลยเออเขาไม่อธิบายเลยนะว่าอะไรใช้อะไรแล้วเงื่อนไขของการใช้ไอ้ตัวเนี่ยตัวอลิซาเบธสปาร์เกิลรวมทั้งน้องซูที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยทั้งคู่มีกิจวัตรต้องทำอะไรบ้างแล้วห้ามทำอะไรคือหนังปกติเวลาจะมีอะไรแบบนี้เนี่ยมันต้องมีตัวเหมือนมอร์เบียสมาอธิบายนะครับว่าเออมือนีโอนะเออออกมาต้องอย่างนี้นะหนึ่ง สอง สามห้ามสี่ห้ามห้าห้ามหกอะไรแบบนี้นะคือกฎมันยุบยับนะครับคือกฎเยอะอะดีนะเพราะกฎเยอะเท่ากับการสร้างกรอบแล้วกรอบนั้นก็จะนำไปสู่การแหกกรอบที่จะทำให้เกิดเนื้อเรื่องที่น่าสนใจมากมายแต่เยอะไปแล้วงงก็จะไม่สนุกอีกแล้วยิ่งถ้ามันต้องมานั่งอธิบายเพราะมันเยอะไปอ่ะห้ามนี่นะห้ามนั่นนะอย่างเงี้ยต้องมีตัวละครแบบใส่มาเพื่ออธิบายเรื่องนี้ก็ก็ไม่เท่ฮะไม่เท่ไม่เจ๋งอ่ะเออคนทำคนเล่าก็ไม่เก่งไม่สนุกแต่ใน Substance อ่ะเขาใส่เงื่อนไขต่างๆให้เราเข้าใจได้ถามว่าซับซ้อนไหมก็พอสมควรเลยนะพอฉีดไอ้นี่ฉีดได้แค่ทีเดียวนะเขาเขียนว่าทีเดียวเขาเขียนบนขวดเลยฮะว่าทีเดียวฉีดเข้าไปแล้ว ตัวจะออกมาตัวออกมาเสร็จปุ๊บก็ต้องเย็บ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 พอไม่เย็บเดี๋ยวหลังแหกเย็บเสร็จก็ต้องมีอาหารเจ็ดวันให้กับตัวแม่แบบแล้วก็เราซึ่งเป็นตัวที่ออกมาจากตัวแม่แบบก็ต้องได้รับสารละลายจากตัวแม่แบบเป็นหลอดเล็กๆดูดเข้ามาทีเดียวเลยเจ็ดอันเนี่ยไอ้พวกเนี่ยเราเห็นการอธิบายจากภาพอย่างเดียวเลยครับอาจจะมีตัวหนังสือที่ที่ที่อยู่บนซองน่ะประกอบการอธิบายนิดหน่อยแล้วผมชอบตัวหนังสืออันหนึ่งมากเลยที่เขาย้ำตลอดทั้งเรื่องแล้วมันกลายเป็นเหมือนกับ message หลักของหนังเรื่องนี้ตรงที่อลิซาเบธสปาร์เกิลยกขึ้นมาแล้วเขียนว่าเขามีเหมือนคำเตือนอะว่าแด่ผู้ใช้ระวังนะจำเอาไว้ว่าคุณเป็นคนเดียวกันผมก็สงสัยตั้งแต่แรกนะว่ากล้องมันจะย้ำอันนี้ทำไมนักหนาวะมันให้ดูอยู่นั่นนะครับเดี๋ยวก็ให้ดูเดี๋ยวก็อะไรละ you are only one person หรือสักอย่างอะไรสักอย่างแต่ผมจำคำเป๊ะๆไม่ได้แต่ว่ามันแปลว่าคุณคือคนเดียวกันเดี๋ยวอ่านอีกละเดี๋ยวอ่านอีกละอ่านไปสักพักพออีซูจะทำอะไรไม่ดีไม่ดีนะ <laughs> เดี๋ยวข้อความที่มาตกอยู่นี่แหละเราได้เห็นอีกแล้วแสดงว่าเดี๋ยวจะต้องไปหายนะทางนั้นแน่เลยแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับส่วนตัวผมรู้สึกว่าซูแหกกฎเร็วกว่าที่เราคิดเยอะเลยคือจริงๆเรื่องเรื่องราวของมันอะความเจอเงื่อนไขใหม่ที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นแล้วคุณจะอยู่อย่างนี้ได้แต่คุณทำตามกรอบได้แต่สุดท้ายตัวละครไม่มีทางตามตามกรอบได้เนี่ยไม่ใหม่เลยนะครับเก่ามากแล้วเราดูกี่ครั้งเราก็จะรู้สึกว่าแหมน่าเสียดายนะถ้ามึงแค่ไม่ทำอันนี้นะมึงก็อยู่ไปสบายๆแล้วมึงจะทำทำไมให้มันเรื่องมันราวมันกลายเป็นแบบนี้เนี่ยเราเห็นมาบ่อยมากเลยครับแล้วเอาจริงๆมันก็ซ้ำๆนะแต่ The Substance เก่งตรงที่ทำให้ไอ้เรื่องที่พล็อตมันเป็นพล็อตธรรมดาคือถ้าเล่าเป็นพล็อตเฉยๆเนี่ยธรรมดามากนะครับไม่ได้มีอะไรใหม่มากมายเลยแต่ว่าเขากลับสร้างความใหม่ให้กับหนังเรื่องนี้ด้วยการใช้รายละเอียดต่างๆนะครับให้เราได้เห็นผมชอบยกตัวอย่างว่า เราเน่ะเห็นหนังที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนร่าง แยกร่าง หรืออะไรต่างๆ เกี่ยวกับตัวละครฉีดอะไรบางอย่างเข้าไปแล้วกลายเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ เหมือนกัปตันอเมริกาอย่างนั้นอ่ะเออเข้าไปอยู่ในตู้แล้วออกมาจากอีผอมๆกลายเป็นกล้ามใหญ่ๆ หรือ Incredible Hulk กินอีเขียวๆเข้าไปแล้วอยู่กลายเป็นกล้ามโตอย่างนั้นนะครับ คือเราเห็นตัวตัวแรกกินยาเข้าไปแล้วเราเห็นบึกอย่างนี้เลย คือออกมาจากหีบอันนั้นนะพอเปิดมาแล้วอย่างนี้ได้เลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของหนังที่มีความแบบนี้นะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนี้ ผมว่าเราไม่เคยเห็นกระบวนการครับ เราอาจจะได้เห็นนิดๆหน่อยๆในหนังบางเรื่อง ที่เขาอยากจะให้เราเห็นว่ากว่าจะกลายร่างได้ก็เจ็บทรมานเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ได้ชัดมากนักครับ แต่กระบวนการในการเปลี่ยนผ่านของ The Substance โอ้โห ละเอียดยิบ ผมยังงงๆอยู่นะว่าน้องซูเธอออกมาจากตรงไหนอ่ะคือมันออกมาจากหลังครับแล้วก็เบียดตัวออกมาอย่างเงี้ยน่ากลัวชิบหายเลยเออแล้วก็มี detail ต่างๆที่ที่น่าน่าน่าสนใจ มีให้เห็นว่าเย็บยังไงมีคือเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยากเห็นหรือไม่ก็ตามนะและนี่คือเสน่ห์ของมันยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยหนังเรื่อง The Substance มีความเป็น Body Horror แบบสมบูรณ์แบบเต็มสูบครับ Body Horror ก็คือเหมือน The Fly ผมจำปีไม่ได้ พันแปดร้อย กว่าๆได้ แปดสิบหก แล้วสักอย่างนี่แหละ The Fly ของเดวิดโครเนนเบิร์กจริงๆโครเนนเบิร์กทำหนังแบบนี้เยอะครับ แบบที่ตัวละครโดนอะไรเข้าไปสักอย่างแล้วค่อยๆแบบนิ้วฉันเป็นอะไรนิ้วฉันเป็นอะไรสุดท้ายไม่ได้เป็นแค่นิ้วอุ้ยแขนกูเป็นอะไรแขนกูเป็นอะไรสุดท้ายไม่ได้เป็นแค่แขนหายไปทั้งซีกแล้วสุดท้ายมากลายเป็นแหลอย่างนี้ออกมาเลยอย่างเงี้ยโครเนนเบิร์กทำบ่อยครับแต่ภาพที่ชัดที่สุดเนี่ยก็คือ The Fly ไอ้แมลงวันหลังจากเอ่อ professor Jeff Goldblum <laughs> ผมจำชื่อแกไม่ได้ละตัวละครแต่เป็นชื่อไอ้เจฟโกลบลัมนักแสดงย้ายมวลสารแล้วเจอแมลงวันเข้าไปอยู่ในเครื่องย้ายมวลสารแล้วรวมตัวกับแมลงวัน ตัวละครพระเอกไม่ได้รวมตัวกับแมลงวันแล้วกลายเป็นไอ้แมลงวันทันทีนะครับ มันค่อยๆเปลี่ยนและกระบวนการเปลี่ยนผ่านนั่นแหละ คือเสน่ห์ในแบบของ body horror เราก็ได้เห็นว่าหน้ามันเริ่มมีจุดๆหน้ามันมีจุดๆเริ่มเป็นปุปุแล้วก็กังวลว่าเอ๊ะมันจะเป็นอะไรไหมสักพักมันน้ำลายยืดเออมันจะกินโดนัทผมจำได้ติดตาเลย The Fly เนี่ยคือพระเอกมันจะกินโดนัทนางเอกเอาโดนัทให้บอกเธอเอาไปกินสิมันเอามากินแล้วก็มันก็ทำเงี้ยฮะแบะ ปล่อยน้ำย่อยแบบแมลงวันอะลงมาแล้วก็ ไอ้ชิบหาย <laughs> อะไรวะเนี่ย เจ๋งมาก มันทำให้เราเกิดจินตนาการครับว่าโหมันมาแบบนี้แล้วมันจะไปถึงไหนวะเนี่ย มันจะกลายเป็นที่สุดอะคืออันไหน เข้าใจไหมฮะ ใน The Fly ถ้าใครได้ดูเนี่ย จากที่หน้าเป็นจุดๆอะพอมันไปที่สุดเนี่ย ที่สุดของ The Fly ก็คือเป็นแมลงวันเลยครับ แต่ว่าเป็นแยะๆแต่เป็นแมลงวันเลยขาเป็นอย่างนี้เลย เราพอเดาได้นิดหน่อย เพราะว่ามันรวมกับแมลงวันนะครับ มันก็ต้องกลายเป็นมนุษย์แมลงวันที่เป็นแมลงวันตัวใหญ่ๆ แต่ใน Substance อ่ะ ผมกังวลนะ จริงๆแล้วเรียนตามตรงว่าผมกังวลแทนคุณอลิซาเบธสปาร์เกิลตั้งแต่ อีน้องซูอ่ะมันแหกกฎครั้งแรกแล้วที่มันบอกว่าขออีกวันขออีกวันนั่นน่ะที่ผู้ชายมาน่ะแล้วมันก็ไปเอาสารละลายเพิ่มอ่ะคือเขาให้แค่เจ็ดกระบอกถูกไหมสูบปื๊ดเดียวแล้วเก็บไว้ใช้ไม่ใช่ให้มึงเอาไปเอาเพิ่ม extra หนึ่งกระบอกอย่างนั้นน่ะแล้วตั้งแต่น้องซูเอาเนี่ยแล้วก็ดูดเข้ามาแล้วมันไม่ใสเท่าไหร่ผมก็เอาแล้วชิบหายแล้วแม่งไม่ค่อยใสด้วยแล้วเธอก็ปักเข้าไปแต่ปรากฏว่าซูก็ก็อยู่ต่อได้อีกวันจริงๆครับแล้วพออลิซาเบธสปาร์เกิลฟื้นขึ้นมาเอาแล้วนี่แหละ body horror ของแท้นิ้วก้อยนิ้วชี้จำไม่ได้แล้วกลายเป็นนิ้วเหี่ยวเหี่ยวนะครับกลายเป็นนิ้วเหี่ยวเหี่ยวเราก็แบบเอาละเว้ยนี่แค่หลอดเดียวนี่เนี่ยคิดแล้วยังไงต่อวะแล้วก็มีความทะเลาะเบาะแว้งไม่ไม่ถูกใจกันนั่นนำมาซึ่งเนี่ยเป็นมันเป็นไวยากรณ์แบบ body horror เลยครับให้เราเห็นผลกระทบเล็กน้อยก่อนว่าทำแค่นี้นะยังเป็นขนาดนี้เลยเนี่ยทำแค่นี้ยังเป็นขนาดนี้เลยถ้าทำเยอะๆคุณคิดดูจะเป็นขนาดไหนแล้วเราก็เห็นช่วงเวลาที่น้องซูกำลังจะรุ่งโรจน์นะครับแล้วเธอต้องการอีกวันอีกวันอีกวันไปเรื่อยๆเดี๋ยวฉันขออีกวันละกันเดี๋ยวฉันขออีกวันละกันน่ะแล้วเธอก็สูบสารละลายออกมาแล้วมันก็มันก็ไม่ใสมากๆนะครับมันก็เป็นขุ่นและเป็นดำๆน่ะน่ากลัวมากเลยเราก็ตายห่าแล้วขนาดขวดเดียวนะยังเป็นอย่างนี้เลยอะแล้วนี่เอาออกมาตั้งเยอะเนี่ยโหสปาร์เกิลฟื้นขึ้นมากลายเป็นยังไงวะน่ะแล้วเราก็ได้เห็นว่าเหี่ยวไปซีกนึงเลยครับนั่นว่าน่ากลัวแล้วนะฉากที่ผมช็อกที่สุดก็คือการเปลี่ยนครั้งสุดท้ายที่ซูตื่นขึ้นมาแล้วบอกว่ากูจะไม่ให้มึงตื่นขึ้นมาอีกแล้วนั่นน่ะแล้วเธอไปเอาไหอะไรไม่รู้มาเยอะๆนะครับแล้วก็สูบกูจะสูบไม่ให้หมดเลยนั่นน่ะผมแบบผมไม่อยากให้อลิซาเบธสปาร์เกิลได้ฟื้นกลับขึ้นมาเลยแค่หายไปแค่โดนเอาไปเพิ่มแค่บีกเกอร์เดียวเนี่ยแค่นิดเดียวเนี่ยหลอดเดียวเนี่ยยังเหี่ยวขนาดนั้นเลยเจ็ดหลอดยังกลายเป็นขนาดนั้นเลยอะไรนี่น้องซูสูบไปเยอะมากเนี่ยไปเอาแกลลอนไปเอาขวดโหลขวดแก้วอะไรไม่รู้มาเต็มไปหมดอะตายห่าถ้าตัวแม่แบบฟื้นขึ้นมาสภาพไหนวะเนี่ยแล้วนั่นก็เลยกลายเป็นฉากที่เราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวละครของเดมี่มัวร์ในแบบที่ผมว่าต่อให้ยังไม่ได้ดูก็น่าจะเคยเห็นครับที่เป็นยายๆน่ะน่าตกใจไหมอ่ะน่าตกใจนะแต่ไม่ตกใจเท่าไหร่เพราะว่าเพราะเราเคยเห็นแล้วเพราะเราโดน spoil ไปแล้วถูกไหมเราเห็นเขาเอามาโปรโมทเราเห็นคนแชร์เราเห็นภาพเบื้องหลังอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดซึ่งมีเรื่องตลกคือผมอะถึงตรงนั้นแล้วนะผมดูถึงตรงที่ที่อลิซาเบธสปาร์เกิลกลายเป็นยายเนี่ยแล้วก็ผ้าคลุมแล้วบอกว่ากูจะไม่เอาอีกแล้วนั่นน่ะแล้วผมก็ดูเวลาในหนังน่ะคือตอนนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่กำลังจะต้องเข้าไปจัด Viewfinder พอดีนะครับแล้วผมก็ดูดูให้จบเลยแล้วกันดูให้จบเลยแล้วกันจะจะเหลืออีกนิดเดียวแหละเพราะว่าเนี่ยไคลแม็กซ์แล้วเออเนี่ยสปาร์เกิลฟื้นมาดอกสุดท้ายแล้วไคลแม็กซ์แล้วไม่ใช่อะเพราะว่าดูตรงเวลามันอ่ะเหลืออีกร่วมแบบครึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบนาทีนะครับไอ้อันสุดท้ายเนี่ยโอเรียกว่าองค์สุดท้ายที่เหลืออีกสักสี่สิบนาทีอะไรเหรอมันมีอะไรตรงนั้นอีกเหรอมันมีอะไรเกินไปกว่าตรงที่ไปตื่นขึ้นมาแล้วเป็นแบบแก่ๆอย่างนั้นอีกเหรอจนได้เห็นนะครับการละเมิดกฎไม่ดีอย่างนี้นี่เอง <laughs> เละมาก Body Horror เต็มสูบครับ แต่สำหรับผมนะ ไอเลือดสาดนั่นน่ะ ผมว่าเยอะไป ที่มันแปะ แล้วฉีดไปเต็มไปหมดนั่นน่ะ งานปีใหม่นั่นน่ะ ผมว่าเยอะไปหน่อย ผมแอบรู้สึกว่าพอมันเยอะอ่ะ มันเหมือนฉีดเล่นน้ำสงกรานต์อย่างนั้นน่ะ มันแอบไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เออ มันแอบไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เออเข้าใจว่าผู้กำกับไม่ได้อยากให้มันไปในร่องของความสยองขวัญสะอิดสะเอียนมากมายนัก อยากจะให้มันออกแบบ คือมันเป็นแบบกดดันมาทั้งเรื่องถูกไหมมันกดดันบีบคั้นกดดันบีบคั้นกดดันบีบคั้นมาทั้งเรื่อง แล้วก็แบบว่าเครียดเครียดเครียดอันสุดท้ายมันเหมือนแตกโพละนะครับ แล้วก็กลายเป็นเหมือนเอองั้นกูบ้าบ้าบอๆแล้วกัน ตัวหนังก็เลยออกกลายเป็นเหมือนหนังเขาไปเลยฮะ เหมือนเพี้ยนบ้าบอคอแตกไปเลย ซึ่งพอไปถึงตอนสุดท้ายสุดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ที่เป็นแบบเงียบโอ้อันนั้นไปแล้ว beyond สุดๆแล้ว <laughs> ดังนั้นโดยรวมชอบครับ สนุกทำออกมาได้สมบูรณ์แบบ แล้วก็สามารถใช้คำว่าสมราคาจากที่เขาชื่นชมกัน ไม่แปลกใจว่าทำไมณวันนั้นหนังถึงได้รับคำชมขนาดนั้น นักแสดงนำน่าจะยังไงก็น่าจะไม่ยะคือมีโอกาสสูงมากครับ เพราะว่าโอ้การแสดงของเดมี่มัวร์ตัวบทมีมิติให้เล่นอะไรได้สารพัดอย่าง มีทั้งตอนที่สวย มีทั้งตอนที่ผิดหวัง มีตอนอยากจะกลับมาเป็นสวย มีเจ็บทรมาน เป็นผีบ้า เป็นยายแก่ เป็นปีศาจ แล้วเป็นหน้าหยุบหยุบบนพื้น ไม่มีใครมีโอกาสได้เล่นอะไร หลากหลายขนาดนี้ครับ ดังนั้นถ้าจะไปชิงนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมกับชาวบ้านเขาก็เต็มไปด้วยศักดิ์และสีในการได้รางวัลครับ แต่สุดท้ายได้หรือไม่ไม่แน่ใจนะ ตัวหนังไม่น่าถึงภาพยนตร์ยอดเยี่ยมครับ มันเพี้ยนมาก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 ไม่เชื่อว่าส่วนตัวผมไม่เชื่อว่าขนาดนี้จะได้ Best Picture Oscar ถ้าขนาดนี้ได้ Best Picture Oscar นี่ออสการ์วิสัยทัศน์ยอดเยี่ยมมากครับ <laughs> สุดท้าย The Substance ผมให้คะแนนไว้เหมือนที่บอกตอนต้นครับ ผมให้ แปด เต็ม สิบ เนื่องจากว่าผมอาจจะโดน spoil มาว่ามันสยองมาก เออ มันแบบว่าอย่าดูก่อนนอนนะนี่เตือนไว้ว่าอย่าดูก่อนนอนนะ ไม่ขนาดนั้น ไม่ได้ตั้งเป้าตั้งธงด้วยนะ ไม่ได้พอพอเห็นตัวอย่าง ไม่ใช่ตัวอย่างสิ ไม่ได้ว่าพอได้ยินคนเขาบอกแบบนั้น แล้วจะแบบแบบว่าโอ้กูว่าไม่น่ากลัวหรอก แล้วก็มีกำแพงทันที ไม่ ผมรู้ตัวดี ผมว่าส่วนตัวผมผมรู้สึกว่ามีหลายเรื่องที่ที่เป็นจะจะแบบนี้นะ ที่เป็นจะจะแบบนี้แล้วน่ากลัว คืออันเนี้ยมันตอนท้ายมันลงตลกฮะ พอมันลงตลกเนี่ย คือผมว่าเขาตั้งใจด้วยการให้มันลงเป็นตลกด้วยซ้ำไป เพราะมันกลายเป็นเหมือนหนังล้อเลียนนะครับ เขาอยากไปทางนั้น มันก็เลยไม่ได้ทำหน้าที่ในฐานะหนังแหวะ ในแบบที่เราตั้งจินตนาการไว้จากคำเตือนว่าอย่าดูก่อนนอนนะมันจะน่ากลัวไหมมันจะติดตานะ ไม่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 ถ้าแหวะต้องแหวะกว่านี้เออไม่ไม่อันนี้ไม่อันนี้ไม่ขนาดนั้นด้วยซ้ำไปแฟนตาซีเออมันแฟนตาซีมาก แต่นั่นไม่ใช่ข้อเสียนะครับนั่นไม่ใช่ข้อเสียนะ บางคนอาจจะชอบแบบนั้นด้วยซ้ำไป หรือในทางกลับกันเนี่ยการจบแบบนี้ทำอาจจะทำให้หนังไม่ดูขยะแขยงมากจนเกินไปเนี่ยอาจจะเป็นข้อดีด้วยซ้ำไปครับ แต่ด้วยเงื่อนไขเหล่านั้น ผมให้ Substance The Substance แปด เต็ม สิบ นะครับสำหรับ Viewfinder Review ในคลิปนี้ คลิปหน้าจะกลับมาพร้อมกับหนังเรื่องอะไรนะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็ติดกดติดตามเอาไว้ด้วยนะสำหรับ YouTube Scoop Viewfinder วันนี้ผมจีน Viewfinder ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ